สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ
เปิดภาพทารันทูล่าไทยสายพันธุ์ใหม่ เจ้าบึ้งประกายสายฟ้า เพจ เฟซบุ๊ก ประชาสัมพันธ์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้โพสต์ภาพบึ้งชนิดใหม่ที่ถูกพบในจังหวัดพังงา พร้อมกับระบุข้อความนะครับไว้ประมาณว่า บึ้งไทยชนิดใหม่ที่สวยที่สุดในโลก บึ้งประกายสีฟ้าที่ถูกตั้งชื่อจากทีมนักวิจัยไทย ตามสีสันน้ำเงินม่วงของมัน โดยชื่อทางวิทยาศาสตร์ของบึ้งชนิดนี้นะครับก็คือชิโลบาคิส นาธานิชาลัม จากการศึกษาและสำรวจ ทีมวิจัยพบแหล่งที่อยู่อาศัยของบึ้งชนิดนี้ในพื้นที่ป่าชายเลน ซึ่งถือได้ว่าเป็นบึ้งชนิดแรกของไทยที่พบในบริเวณนี้ อีกทั้งตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว สีน้ำเงินยังนับเป็นสีที่หายากในธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากโครงสร้างระดับนาโนของเส้นขน ซึ่งมาจากการหักเหของแสง ทำให้แสงสะท้อนพลังงานในช่วงความถี่ของแสงสีน้ำเงิน อวสานต้มจืดสาหร่าย จากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะครับ ที่ได้โพสต์ภาพและคลิปลงในกลุ่ม พวกเราคือผู้บริโภค หลังกำลังทำต้มจืดสาหร่าย แต่ดันมาพบกับสิ่งแปลกปลอมในถุงสาหร่ายเสียก่อนนะครับ โดยผู้โพสต์นะครับได้ระบุว่าจากจะทำต้มจืดสาหร่าย เจอแบบนี้แล้ว จะไปต้มจืดอะไรดี เปิดมาเจอถึงกับอึ้งตกใจแรงมาก น้องมีอย.ด้วยนะ อร่อยมาก ด้านชาวเน็ตนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะครับ ต่างก็บอกไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าคล้ายกับเส้นเอ็นพลาสติก ไม่น่าจะเป็นเส้นผมจากร่างกายมนุษย์ และบางคนนะครับยังบอกอีกว่าอาจจะเป็นเชือกในกระบวนการเก็บเกี่ยวสาหร่ายอีกด้วย แม่มันคืออะไรครับเนี่ย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบไร้เส้น จากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับที่ได้โพสต์คลิปวิดีโอสุดช็อก หลังเปิดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบถ้วยออกมานะครับแต่ในถ้วยกลับไม่มีเส้นบะหมี่ มีแต่ซองเครื่องปรุง ซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวนะครับ มีการเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนาหูเลยนะครับ ก่อนที่ต่อมานะครับ ผู้โพสต์จะมาอัปเดตเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยได้บอกว่าทางบริษัทผู้ผลิตสินค้าได้ติดต่อมาหา พร้อมแจ้งว่าเส้นที่หายไปนั้นอาจเกิดจากการที่มดเจาะเข้าไปกินจนหมด ให้ดูที่ก้นถ้วย และทางบริษัทจะส่งสินค้ามาให้ใหม่ เพื่อเป็นการปลอบใจ หลังลองดูที่ก้นถ้วยตามที่บริษัทแนะนำนะครับก็พบว่ามีรูจริงๆและตัวการที่แท้จริงนะครับก็น่าจะเป็นเหล่ามดที่ไปฟาดจนเรียบไปหมดเลย รับสมัครชายไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นสามปีได้เงินแสนพร้อมที่พักฟรีกรมการจัดหางานเปิดรับสมัครคัดเลือกผู้ฝึกงานเทคนิคในประเทศญี่ปุ่นประเภทงานอุตสาหกรรมผลิตและก่อสร้างผ่านองค์กร ไอ เอ็ม Japan ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ หก โดยทางองค์กรจะรับผิดชอบค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับให้เมื่อฝึกปฏิบัติงานครบสามปีและผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเป็นผู้ปฏิบัติงานเดือนแรกจะได้รับเบี้ยเลี้ยง แปดหมื่น เยนหรือตีเป็นเงินไทยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้า บาทส่วนค่าที่พักค่าน้ำค่าไฟฟรีส่วนเดือนที่สองนะครับถึงเดือนที่สามสิบหกจะได้รับค่าจ้างไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่ญี่ปุ่น โดยเมื่อฝึกครบตามกำหนดจะได้รับประกาศนียบัตรรับรองการฝึกงานและเงินสนับสนุนประกอบอาชีพจำนวน หกแสน เยนหรือตีเป็นเงินไทย หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อยสิบเจ็ด บาทสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่เว็บไซต์ ที โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนไม่เว้นวันหยุดราชการ ญี่ปุ่นสั่งแบนบริษัทอาหารกล่องหลังพบผู้ป่วยอาหารเป็นพิษสำนักข่าวซินหัวรายงานบริษัทโยชิดายะซึ่งเป็นบริษัทผลิตข้าวกล่องเบนโตะในเมืองฮาชิโนเฮะจังหวัดอาโอโมริของประเทศญี่ปุ่นได้ถูกคำสั่งระงับกิจการหลังหน่วยงานสาธารณสุขพบว่าผู้ป่วยอาหารเป็นพิษ ที่มีอาการท้องร่วงและอาเจียนเกือบสามร้อยรายจาก ยี่สิบสี่ จังหวัดในประเทศที่รับประทานผลิตภัณฑ์ของบริษัทเข้าไป ด้านทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับยังระบุว่าจำนวนผู้ป่วยนั้นอาจจะเพิ่มขึ้นอีกหลังมีการตรวจพบเชื้อสตาฟิโลคอคัสออเรียส และบาซิลัสซีเรียสซึ่งเป็นสาเหตุของอาการอาหารเป็นพิษในครั้งนี้จากอุจจาระของผู้ป่วยที่รับประทานอาหารเบนโตะรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่ถูกเปิดบรรจุจากบริษัทอีกด้วยตำรวจเม็กซิโกจับตุ๊กตาชักกี้กับเจ้าของหลังข่มขู่ผู้คนให้หวาดกลัวสำนักข่าวต่างประเทศนะครับรายงานเหตุการณ์สุดแปลกที่รัฐโกอาวีลาของประเทศเม็กซิโกหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีตุ๊กตาออกมาข่มขู่ผู้คนตามท้องถนนโดยเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุนะครับก็พบกับชายคนหนึ่งที่กำลังใช้ตุ๊กตาชักกี้ตุ๊กตาจากภาพยนตร์สยองขวัญชื่อดังถือมีดขนาดใหญ่เพื่อใช้ข่มขู่เอาเงินจากผู้คน โดยเจ้าหน้าที่นะครับได้ควบคุมตัวและก็ใส่กุญแจมือในข้อหารบกวนความสงบและเป็นอันตรายต่อสาธารณะ อย่างไรก็ตามนะครับคดีในครั้งนี้ก็กลายเป็นเรื่องดราม่าหลังมีภาพตำรวจหญิงนะครับถ่ายรูปคู่กับตุ๊กตาชักกี้และก็ใส่กุญแจมือนะครับตามคำแซวของนักข่าวขณะที่เธอนะครับถูกสอบสวนเนื่องจากไม่ได้ทำงานอย่างจริงจังเพียงพอส่วนเจ้าของตุ๊กตาก็ได้รับการปล่อยตัวออกมาหลังนอนคุกหนึ่งคืนแต่ไม่มีการอัปเดตว่าตุ๊กตาชักกี้ได้รับการปล่อยตัวด้วยหรือเปล่า โกลาหลวุ่นวาย วัยรุ่นนับร้อย บุกปล้น Apple Store ตำรวจปิดถนนล่า เว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ รายงาน เหตุการณ์ที่วัยรุ่นนับร้อยคนสวมหน้ากากบุกปล้นร้านค้าแห่งหนึ่ง รวมถึง Apple Store ในเซ็นทรัลซิตี้ของฟิลาเดลเฟีย ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยได้กวาดของมีค่านะครับ อย่าง iPhone และ iPad ลงใส่ถุงพลาสติก จนเกือบเกลี้ยงร้านเลย ขณะที่คนด้านนอกนะครับ ก็ยืนถ่ายคลิปแบบไม่กลัวอันตรายแต่อย่างใด ซึ่งในขณะเดียวกันนะครับ ในคลิปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังได้ไล่จับกลุ่มโจรที่กำลังหลบหนีอีกด้วย การโจรกรรมดังกล่าวนะครับ เกิดขึ้นในวันเดียวกับที่มีการประกาศว่าจะปิดร้าน เก้า แห่งใน สี่ รัฐ รวมถึงร้านค้าในย่านเอิร์ธฮาเลมของนครนิวยอร์ก และอีก สาม แห่งในบริเวณอ่าวซานฟรานซิสโก
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก ร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโพธขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand